สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
โอสเรา Ekanop นะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มีงานอดิเรกไหมคะ
ชอบร้องเพลงละ
พี่ Ekanop ชอบร้องเพลงนี่เอง ไหนโชว์ความสามารถพิเศษหน่อยสิคะ
โอส ไม่รู้ว่าความรักเราจะเปลี่ยนโลกนี้เป็นแบบไหน ไม่รู้ว่าตัวของเราจะฝ่าและข้ามได้ไกลเพียงใด
โอ้โห Weathering with you ตอนนี้น้ำท่วมทั้งกรุงเทพเพราะพี่ Ekanop คนเดียวแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เอาล่ะมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายถึงแฟนๆของเราไหมคะ
จากนี้ไปก็ช่วยเป็นกำลังใจและมาโหวตให้คะแนนกับพวกเราด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน